คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวรัลที่ห่วยที่สุด เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณยิ้ม หัวเราะ หรือว่าร้องไห้ แต่มันกำลังช่วยชีวิตคน คุณทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในมือ แต่คุณกลับใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่น หาเพื่อน เสพดราม่า โพสต์รูปสวยๆ ให้คนอื่นกดไลค์ หรือไม่ก็แชร์เรื่องตัวเองให้คนอื่นรับรู้ แต่คุณเคยรู้ไหมครับว่าแก่นสารของมันคืออะไร แทนที่จะใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่น วันนี้ผมขอให้คุณใช้มือถือเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่น และนี่คือสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทย โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก โรคนี้แหละที่คุณเรียกมันว่าโรคอัมพาต แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้สาเหตุ โรคนี้เกิดขึ้นทันที ไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนมือถือคุณ แต่โรคนี้มีสัญญาณเตือน จดจำ 5 สัญญาณเตือนของโรคอัมพาตนี้ไว้ให้ดี แขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีกเฉียบพลัน ปากเบี้ยว หลับตาไม่สนิทเฉียบพลัน พูดลำบาก พูดไม่ชัด คิดคำพูดไม่ออกเฉียบพลัน ตามัว เห็นภาพซ้อนวิงเวียนศีรษะ เดินเซเฉียบพลัน หรือปวดหัวรุนแรงเฉียบพลัน เมื่อคนใกล้ตัวคุณมีอาการเหล่านี้ ใช้มือถือของคุณให้เป็นประโยชน์ ใช้มันช่วยสิ่งนี้ โทร 1669 หรือรีบพาเขาไปโรงพยาบาลใหญ่ให้เร็วที่สุด จำไว้ การกินยา ดมยาดม นวดประคบ นอนพัก และพาไปคลินิกไม่ช่วยอะไร รีบพาเขาไปโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้น และมันรักษาฟรี โรคนี้เกิดขึ้นได้ทันทีกับทุกคน ดังนั้นในทุกวันที่คุณเดินออกจากบ้าน อย่าทำเป็นเดินผ่าน แล้วแสร้งทำเป็นไม่เห็นท่าน จงเงยหน้าขึ้นมา แล้วมอง ดู ฟัง เหมือนที่ท่านเคยทำในวันที่คุณยังดูแลตัวเองไม่ได้ และถ้าพวกเขาเกิดอาการเหล่านี้ จงมั่นใจว่าคุณจะรู้ว่าควรจะต้องทำยังไง เพราะคุณมีเวลาเพียง 4 ชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต อันที่จริงเพียง 3 ชั่วโมงครึ่ง เพราะอีก 1 ชั่วโมงต้องใช้ไปกับการรักษา ทุก 4 นาทีจะมีคนเป็นโรคนี้เพิ่มอีกคน แต่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้ นี่ไม่ใช่เวลาจะมามัวเช็ค status จะมัวตามข่าวดารา จะมัวตามไปทำไม แชร์คลิปนี้ออกไป แชร์ไปที่หน้า wall ให้เพื่อนคุณเห็น ให้เพื่อนทั้ง 200 คน 300 คน เพราะโรคนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน คนที่คุณรักและคนที่คุณเป็นห่วง ผม fucking hero แต่คุณคือฮีโร่